กินอะไรที่มันบแบบเมนูแปลกๆดีกว่าวันนี้เราจะกินอะไรแปลกๆเพราะจริงๆเราจองพัตคารไว้ตรงแถวแม่น้ำเจ้าพะยาแต่ว่าเราไปไม่ได้ทำไมไปไม่ได้ไว้าเนาะเพราะว่ามันไม่มีความพยายาม Two hours later. ไปไหนมาทำไรเดี่ยวอย่างเดียวเหรอเออไม่ไม่ไปไหนวะเดี่ยวเดินเล่นหรือเราจะกินร้านอื่นดีวะร้านนี้ไปตึกตึเนี่ยนะเแหมเอาเดินขึ้นร้านซิสเตอร์เขาปิดอะไรก็ไม่รู้ อุ้ยคนรักข่าววาเลนไทน์ไปเดี๋ยวถามมาก่อนอันนี้คิวที่เท่าไรหร่แล้วอะคะ somebody else ใหนอขอแค่นี้ได้ไหม,ม,มอ,อ่ะมุมแมลงอ่ะขอทั้งทีขอของเท่งอุ้ยวินกี่โมงแล้ววะกี่โมงอ่ะสิบ,บอ้ยพี่ ทีนี้เขาจะทำยังไงดีจ๊อกระดาษสีอ่ะโอ้ของเล่นเยอะมากเต็มเลยอ่ะโอ้ยเจ๊ซีมุ้น่เอาไปวางไว้ใ้ตู้นี่ดีกว่าไปที่กล่องเพลงก่อน คอใครเหเจอละไม่ถึงกล่องเพลงสะทีหนกแได้ที่หลากแล้วมันจะใส่เพลงยังไงวะโอ้ยเยอะแยะเลย มันเลือกอะไรได้ยังไงบ้างตุ๊กตาตัวละสองร้อยตุ๊กตาเราตัวละสองร้อแล้วกล่องเพลงล่ะคะก็คือเพลงแล้วแตกขนาดองเพลงหน่อยไ่เหงไ่มเขนา เราจะได้ดอกกุหลาบนะคะแต่ว่าดอกกุหลาบมันก็ไม่คแนวก็ใจเหี่ยวค่ะกองเพลงนะคะไปเนี่ย Rap, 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 now it's strips overseas, now it's making out the trap Everything you promised so confident to pack Like your bag, when you pack a chin of plastic in the back See, when we first met, love in like slow sex, love us turn friends, all I knew to Chris Hello. Hello. Baby, what you need? I got all the drugs. Hello.